สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมาพูดต่อในเรื่องของพระไตรปิฎก เล่มที่สิบสอง <coughs> ก็คือพระสูตรนะที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ แบบเดียวเกือบมาถึงครึ่งทางแล้ว วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของวนปัตถสูตร และก็มธุปิณฑิกสูตร ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสองข้อที่สองร้อยสามสิบสี่ เรื่องของวนปัตถสูตร ว่าด้วยการอยู่ นะ ป่าหรือการอยู่อย่าง นะสงบสงัด และก็เกี่ยวกับปัจจัยทั้งสี่ด้วย ก็คือการใช้ชีวิต ที่ให้มันมีความสะดวกสบาย ทั้งเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม และก็ในเรื่องของปัจจัยสี่เครื่องอยู่อาศัย ก็ต้องสะดวกสบายด้วย <coughs> สวัสดีคุณสุกัญญาอนุโมทนาสาธุ สวัสดีคุณสายลมนะมีอนุโมทนาสาธุด้วย คุณ <coughs> พระสูตรที่ ชื่อว่าวนปัตถสูตรนั้น เป็นพระสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี <coughs> นะ ในเรื่องของวนปัตถสูตร เป็นพระสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เพื่อชี้แจงถึงหลักการพิจารณาในการเลือกที่อยู่ ทั้งความสะดวกสบายเกี่ยวกับการ ปฏิบัติธรรมและก็เครื่องอยู่อาศัย ก็คือการคบหาสมาคม โดยเน้นที่ผลลัพธ์ทางจิตวิญญาณ หรือความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญที่สุด สาระสำคัญของวนปัตถสูตรนั้น เหตุของการเลือกที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นป่าชัดบ้านนิคมนครหรือชนบทก็ตาม หรือบุคคลที่จะอาศัยอยู่ในบ้าน หรือ อาศัยอยู่ในสถานที่ต่างๆ พระพุทธองค์ทรงจำแนกออกเป็น สี่ลักษณะด้วยกันใหญ่ๆโดยพิจารณาจากผลที่เกิดขึ้นสองด้าน ก็คือหนึ่ง หนึ่งความก้าวหน้าทางธรรม ก็คือผลจากการปฏิบัตินั่นเอง การเกิดขึ้นของสติ ความตั้งมั่นของจิต ความสิ้นไปของอาสวะกิเลสที่ดองอยู่ในสันดาน และการบรรลุธรรมอันปลอดโปร่งจากโยคะอย่างสูงก็คืออรหัตผล สองก็คือความสะดวกสบายของปัจจัยทั้งสี่ ก็คือผลทางโลก จะต้องเกิดขึ้นโดยง่ายหรือ ยากนะบางครั้งของปัจจัยเครื่องอุดหนุนชีวิตได้แก่ นะถ้าเป็น นะพระภิกษุสงฆ์ก็เรื่องของจีวร ถ้าเป็นพวกเราก็เครื่องนุ่งห่ม บิณฑบาตอาหารเสนาสนะที่อยู่อาศัยกิลานปัจจัยเภสัชบริขารหรือยาสำหรับเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเอง ปัจจัยสี่สำคัญ พระองค์ทรงแยกเอาไว้ว่าหนึ่ง ความไม่ก้าวหน้าบวกใจเอ่อบวกปัจจัยทั้งสี่เนี่ยหาได้ยาก ก็คือความก้าวหน้าทางธรรม สติไม่ปรากฏไม่ก้าวหน้า จิตไม่ตั้งมั่น อาสวะก็ไม่สิ้น ไม่บรรลุธรรมขั้นสูง บวกปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก ปัจจัยสี่เกิดขึ้นโดยยาก นะเพราะฉะนั้น วิธีก็คือข้อสรุปก็คือพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าไปอยู่ในสถานที่เหล่านั้นก็ควรหลีกไป เพราะว่าปฏิบัติธรรมก็ไม่เจริญ ปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก แต่เมื่อถ้าการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าเลย ไม่มีประโยชน์แล้ว นะก็ไม่ควรจะอยู่ในที่ที่ตรงนั้น เพราะนั้นในที่ที่เราอยู่ทุกวัน เราสังเกตดูว่า การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมันปฏิบัติได้ไหมสติมันมั่นคงไหมจิตตั้งมั่นไหมอาสวะสิ้นไปไหมกิเลสสิ้นไปไหม สามารถบรรลุธรรมโดยลำดับไหม และอาหาร ปัจจัยทั้งสี่หาได้ยากหรือหาได้ง่าย และถ้าการปฏิบัติ ไม่ก้าวหน้าปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่แล้ว ประการที่สองความไม่ก้าวหน้าบวกปัจจัยทั้งสี่หาง่าย ความก้าวหน้าทางธรรมเป็นหลัก ก็คือ ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า สติไม่ปรากฏจิตก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะก็ไม่สิ้นบรรลุธรรมก็บรรลุไม่ได้ แต่ว่าปัจจัยสี่หาง่าย ก็คือข้าวน้ำอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหาได้ง่ายเกิดขึ้นโดยง่าย แต่ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ก้าวหน้าเลยสติก็ไม่ปรากฏจิตก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะก็ไม่สิ้นบรรลุธรรมก็ไม่ได้ พระองค์ทรงตรัสว่า ควรหลีกไปคือพิจารณาแล้วหลีกไปได้ก็หลีกไปเสีย เพราะถึงแม้ว่าปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคหาได้ง่ายแต่เป้าหมายคือ ถ้าปฏิบัติธรรมก็คือเป้าหมายก็คือธรรมไม่ใช่เพื่อปัจจัยทั้งสี่ นะแต่การมีปัจจัยสี่ก็เพื่อสะดวกแก่การปฏิบัติธรรมเพราะนั้นอาหารหาง่ายแต่ปฏิบัติธรรมไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีสติจิตตั้งมั่นไม่มีปัญญา หากสามารถหลีกไปได้ก็หลีกไปเสีย เพราะทำให้เกิดพระองค์แนะนำว่าหลีกไป ก็หาที่อยู่หรือหาสถานที่ที่ปฏิบัติใหม่แล้วก็ต้องอำนวยต่อปัจจัยทั้งสี่ด้วยและธรรมก็ได้ด้วย <coughs> ประการที่สาม มีความก้าวหน้าบวกปัจจัยทั้งสี่หายาก คือมีความก้าวหน้าในทางธรรมปฏิบัติสถานที่นั้นอยู่ตรงนั้นแล้วสติปัญญาปรากฏ จิตก็ตั้งมั่นอาสวะก็สิ้นไป ธรรมก็บรรลุได้โดยลำดับ แต่ว่าปัจจัยทั้งสี่หาได้ยาก เกิดขึ้นได้ยาก พระพุทธองค์ทรงสรุปให้ว่า ถึงแม้ว่าปัจจัยทั้งสี่ ข้าวน้ำ นะในเรื่องของ อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค นะ แล้วก็เครื่องนุ่งห่มหาได้ง่ายหาได้ยาก แต่ว่าอยู่ตรงนี้แล้วปัจจัยทั้งสี่หาได้ยากก็จริงแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือธรรม เมื่อธรรมนะเกิดขึ้นเมื่อธรรมเกิดขึ้นคือสติ นะก็ตั้งมั่นจิตสติก็ นะตั้งขึ้นปรากฏขึ้น จิตก็ตั้งมั่นอาสวะก็สิ้นไปโดยลำดับ นะแล้วก็เริ่มบรรลุธรรมกำจัดกิเลสไปได้โดยลำดับ ก็ต้องทนอยู่ต่อไม่ควรหลีกไป พระพุทธองค์ทรงแนะนำว่าให้อยู่ตรงนั้นไม่ควรหลีกไป ถึงแม้ว่าปัจจัยทั้งสี่อาจจะหาลำบากหน่อยแต่ว่าจุดมุ่งหมายคือธรรม เมื่อธรรมเกิดปรากฏแล้วสติปรากฏจิตตั้งมั่น นะกิเลสก็สิ้นไปโดยลำดับก็ควรอยู่ต่อไม่ควรหลีกไป ข้อที่สี่ปัจจัย ก็หาง่าย นะข้อที่สี่นี่ดี <coughs> ความก้าวหน้าทางธรรมก็ก้าวหน้าปัจจัยก็หาง่าย ก็คือสติปรากฏ จิตตั้งมั่นอาสวะก็สิ้นไปบรรลุธรรมขั้นสูงได้ และปัจจัยทั้งสี่ก็หาง่ายเกิดขึ้นได้ง่าย เครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเกิดขึ้นได้ง่าย ฉะนั้นข้อสรุปก็คือพระองค์ทรงตรัสว่าควรอยู่ตลอดชีวิต ไม่ควรหนีไปไหนแล้ว เมื่อได้ทั้งความก้าวหน้าทางธรรม และความสะดวกในการดำรงชีวิต ก็ควรอยู่ณสถานที่นั้นจนตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไปเสีย เพราะก้าวหน้าปฏิบัติแล้วสติปรากฏ จิตก็ตั้งมั่นอาสวะก็สิ้นไปโดยลำดับ ธรรมะก็บรรลุในขั้นสูงขึ้นไป และอาหารการกินยารักษาโรค นะที่อยู่อาศัย นะ อาหารการกินเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยก็หาได้สะดวกหาได้สะดวกก็ควรอยู่ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาหรือการอาศัยอยู่บ้านนิคมนครชนบทหรือบุคคล เป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวเนื่องกันพระองค์จึงทรงขยายหลักการ นะว่าการไปสู่อาศัย อยู่ณสถานที่ใดๆก็ตาม หรือจะคบหาสมาคมกับบุคคลใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของการอาศัยบุคคลผู้ให้อุปถัมภ์หรือครูบาอาจารย์ ก็คือถ้าไม่ก้าวหน้าบวกปัจจัยสี่หายาก นะคือความก้าวหน้าทางธรรมก็ไม่ก้าวหน้าปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก ข้อสรุปก็คือควรควรหลีกไปไม่ต้องบอกบุคคลนั้นและไม่ควรพัวพันด้วย สองไม่ก้าวหน้าบวกปัจจัยสี่ ก็คือความก้าวหน้าทางธรรมก็ไม่ก้าวหน้าแต่ว่าปัจจัยสี่หาง่าย ข้อสรุปและการการพิจารณาก็ควรหลีกไป เพราะว่าแม้ปัจจัยสี่จะหาได้ง่ายแต่การบวชไม่ใช่เพื่อปัจจัยสี่ เมื่อทำไม่บังเกิดก็ควรหลีกไปเสีย ส่วนประการที่สามปัจความก้าวหน้ากับปัจจัยสี่หาได้ยาก คือมีความก้าวหน้าทางธรรม แต่ว่าปัจจัยสี่ หาได้ยาก ฉะนั้นก็ข้อสรุปก็คือแม้ปัจจัยสี่ จะหาได้ยากแต่เมื่อธรรมบังเกิดก็ควรอยู่ต่อไม่ควรหลีกไปเสีย ส่วนประการที่สี่ความก้าวหน้าบวกปัจจัยสี่ก็หาง่าย เป็นความก้าวหน้าทางธรรม ปัจจัยสี่ก็หาได้ง่ายฉะนั้นควรพัวพันอยู่ตลอดชีวิต นะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าควรอยู่กับบุคคลนั้นควรอยู่กับบุคคลนั้นหรือควรคบหาสมาคมกับบุคคลนั้น <coughs> คือคบหาครูบาอาจารย์บุคคลนั้นตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไปเสียแม้จะถูกขับไล่ก็ตาม แสดงถึงความสำคัญของการได้กัลยาณมิตรหรือสถานที่ที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ดังนั้นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการก้าวมาสู่ธรรมวินัยนี้ในวนปัตถสูตรนี้ตอกย้ำธรรมที่สำคัญยิ่ง สำหรับเพศบรรพชิตคือจุดมุ่งหมายหลักของการบวชหรือแม้แต่ฆราวาสอย่างพวกเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ความสะดวกสบายในปัจจัยสี่เราไม่ได้ออกจาก เรือน บวชเป็นบรรพชิตหรือ นะเราเองมาอยู่ในธรรมวินัยนี้เราไม่ได้หวังเพื่อที่จะต้องได้ปัจจัยสี่ให้มากแต่เพราะเหตุแห่งการที่เราเอง นะอาศัยสิ่งเหล่านี้ก็คือปัจจัยทั้งสี่ นะ นะ ก็คืออาหาร นะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตให้ชีวิตนี้ตั้งอยู่ได้แต่เป้าหมายจริงๆคือความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณก็คือทำให้สติความระลึกได้ปรากฏจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิอาสวะกิเลสที่สิ้นไป และการบรรลุธรรมอันปลอดโปร่งจากโยคะขั้นสูงก็คือวิมุตติหรืออรหัตผลนั่นเองอันนี้เป้าหมายสำคัญนะคือจุดประสงค์คือตรงนี้ดังนั้นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปจากสถานที่ใด หรือจะคบหาสมาคมกับบุคคลใดจึงต้องใช้ผลลัพธ์ทางธรรมเป็นตัวชี้ขาดก่อนปัจจัยทางโลกเสมอแม้ปัจจัยสี่จะหาได้ยากเพียงใดก็ตาม หากธรรมเกิดขึ้นก็ต้องอดทนอยู่และกรณีที่ธรรมไม่เกิดขึ้นเลย แม้ว่าปัจจัยสี่จะหาได้ง่ายเพียงใดก็ต้องทิ้งสถานที่หรือบุคคลนั้นไปเพื่อแสวงหาที่อื่นหรือคนอื่นที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมต่อไป อันนี้สำคัญมากนะ ในเรื่องของการพิจารณา อันนี้คือพระสูตรนะแรกในวันนี้ <coughs> สวัสดีคุณโสภาอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจครับ พระสูตรที่สิบแปด เดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้ว พระสูตรที่สิบแปดก็คือ มธุปิณฑิกสูตร เป็นธรรมบรรยายที่ไพเราะ นะเปรียบด้วยก้อนน้ำผึ้ง มธุปิณฑ มธุปิณฑิกสูตรนั้น เป็นพระสูตรที่เปรียบด้วยก้อนน้ำผึ้งเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเป็นการปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงการโต้เถียงกันในโลก และการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง โดยมีเนื้อหาสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่มหาชนที่ถูกถามโดยท่านทะปานิสักยะ และต่อมาท่านพระมหากัจจายนะได้ขยายความให้แก่ภิกษุทั้งหลายฟัง เหตุการณ์ในเบื้องต้นปัญหาของท่านทะ ปานิสักยะ ก็คือพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่นิโคธารามเขตพระนครกบิลพัส ในเวลาเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตแล้วเข้าไปพักกลางวันที่ป่ามหาวันณโคนต้นมะตูม ทันทปานิสักยะเสด็จมาพบและทูลถาม พระสมณะมีปกติกล่าวอย่างไรมีปกติบอกอย่างไรต้องการทราบคำหลักสอน นะคือหลักปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตอบคำถามของท่านทะปานิสักยะด้วยพระดันด้วยพระดำรัสอันลึกซึ้งโดยระบุถึงผลของการกล่าวสอนก็คือ หนึ่งไม่โต้เถียงเอ่อหนึ่งไม่โต้เถียงกับใครในโลก การกล่าวสอนนั้นทำให้บุคคลไม่โต้เถียงกับผู้ใดผู้หนึ่งในโลกทั้งในหมู่มนุษย์เทวดามารพรหมสมณะและก็พราหมณ์ด้วย สองสัญญาทั้งหลายไม่ครอบงำพราหมณ์ทำให้สัญญาทั้งหลายไม่ครอบงำบุคคลผู้ปฏิบัติอันเป็นพราหมณ์ผู้ลอยบาปผู้บริสุทธิ์ผู้บรรลุอรหันต์ที่ ที่อยู่ปราศจากกามไม่ลังเลตัดความคะนองได้แล้วปราศจากตัณหาในภพน้อยใหญ่ ปฏิกิริยาของทันทปานิสักยะ ก็คือทันทปานิสักยะเนี่ยไม่เข้าใจ จึงแสดงอาการดูแคลนสั่นศีรษะแลบลิ้นทำหน้าผากย่นแล้วหลีกไปไม่เข้าใจที่พระพุทธเจ้าสอนนะที่ตรัสถึง <coughs> การเล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ในเวลาเย็นพระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องที่ทันทปานิสักยะมาทูลถามและคำตอบของพระองค์ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง คำตอบของเอ่อคำถามของภิกษุ ภิกษุรูปหนึ่งจึงทูลถามซ้ำให้ชัดเจนขึ้นว่าพระองค์มีปกติตรัสอย่างไรจึงให้ผลตามที่ตรัสทันทปานิสักยะ อุเทศโดยย่อหัวข้อธรรมสังเขปพระพุทธเจ้าตรัสตอบเป็นอุเทศหัวข้อโดยย่อว่าส่วนแห่งสัญญาเครื่องส่วนแห่งสัญญาเครื่องเครื่องเนิ่นช้าย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าการที่บุคคลจะเพลิดเพลินยึดถือกล้ำกลืนไม่มีในเหตุนั้นอันนี้เทียวเป็นที่สุดแห่งอนุสัย กิเลสก็คือกิเลสที่นอนเนื่องเจ็ดประการก็คือ ราคะปฏิฆะ ทิฏฐิวิจิกิจฉามานะภวาราคะอวิชชา ก็คืออนุสัยเจ็ดนั่นเอง และเป็นที่สุดแห่งอกุศลธรรมอันละมกเช่นการทะเลาะวิวาทการกล่าวเท็จต่างๆเป็นอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมดับไปโดยที่ไม่เหลือในเพราะเหตุนั้น นะ ทรงแสดงแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าที่ประทับหลังจากตรัสหลังจากที่ตรัสอุเทศนี้โดยย่อพระพุทธเจ้าก็เสด็จลุกจากอาสนะเข้าที่ประทับทันที ความสงสัยของพระภิกษุ ภิกษุทั้งหลายสงสัยในอุเทศที่ทรงแสดงโดยย่อจึงเห็นว่าท่านมหา ท่านพระมหากัจจานะผู้ที่พระศาสดายกย่องมีความสามารถที่จะชี้แจงที่จะชี้แจงเนื้อความให้พิสดารได้ ก็เลยให้พระมหากัจจานะชี้แจงแม้จะท้วงจะท้วงติงว่าควรทูลถามพระศาสดาโดยตรง แต่เมื่อภิกษุขอร้องท่านจึงทรงแสดงขยายความอุเทศโดยพิสดารสรุปใจความก็คือ การเกิดส่วนแห่งสัญญาเนิ่นช้าก็คือปะปะปัญจสัญญา กระบวนการการเกิดและผลที่ตามมาก็คือ หนึ่ง อายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ บวกอารมณ์หกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ และก็วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อทั้งสามนี้ประจวบเกิดขึ้นก็จะเกิดผัสสะการกระทบกันของทั้งสามก็คืออายะอายตนะภายในภายนอกและก็วิญญาณ ผัสสะจะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาคือความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆเมื่อเสวยเวทนา ก็จะจำเวทนานั้นก็เป็นสัญญาเมื่อจำเวทนาก็จะตรึกถึงเวทนา เป็นวิตกเมื่อตรึกถึงเวทนา เนิ่นช้าที่อยู่ในเวทนาก็จะเป็นการเนิ่นช้าอยู่ที่อยู่ที่ในเวทนาก็คือปปัญจะความเนิ่นช้า เนิ่นช้าอยู่ที่เวทนาส่วนแห่งสัญญาเครื่องเนิ่นช้าก็จะครอบงำบุรุษนั้นหรือคนคนนั้น บทสรุปของของการดับปะปะปะ ปะปัจจสัญญา ก็คือเมื่อองค์ประกอบตารูปและวิญญาณทั้งสามเนี่ยไม่มี การบัญญัติว่าผัสสะเวทนาสัญญาและวิตก และการครอบงำส่วนแห่งสัญญาเครื่องเนิ่นช้าก็จะไม่มีฐานะที่จะมีได้ ก็จะไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ความเข้าใจให้แจ่มแจ้งก็คือการที่บุคคลจะไม่เพลิดเพลินยึดถือกล้ำกลืนในเหตุนั้นหมายถึงการไม่ดำเนินตามกระบวนการต่อเวต่อจากเวทนา คือไม่นำเวทนาไปสู่การจำหรือการตรึกและการเนิ่นช้าปะปะปะเอ่อปะปัญจะ ซึ่งเป็นหนทางแห่งตัณหาและทิฏฐิ เมื่อหยุดกระบวนการเนิ่นช้าได้ ก็จะเป็นที่สุดแห่งอนุสัยกิเลสทั้งปวงและอกุศลธรรมนะอกุศลธรรมต่างๆก็จะดับไปโดยไม่เหลือ ซึ่งการทูลถามและรับรองภิกษุทั้งหลายก็เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า จึงถึงคำชี้แจงของท่านพระมหากัจจานะพระมหากัจจานะ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงสรรเสริญพระมหากัจจานะว่าเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก และตรัสว่าแม้เราก็จะพยากรณ์เนื้อความอย่างนั้นก็คือจะพูดตรัสเหมือนกับท่านพระมหากัจจานะ เหมือนที่ท่านพระมหากัจจานะท่านได้พยากรณ์แล้ว การตั้งชื่อพระสูตรท่านพระอานนท์เปรียบเทียบธรรมบรรยายนี้กับบุรุษผู้ถูกความหิวครอบงำได้ขนมหวานแล้วได้รสแล้วได้รสอร่อยชื่นชูใจจากนั้นก็เลยทูลขอชื่อธรรมบรรยาย <coughs> ชื่อพระสูตรที่ พระพุทธเจ้าตรัสถึงก็คือมธุปิณฑิกปริยายธรรมบรรยายที่เปรียบด้วยก้อนน้ำผึ้ง ซึ่งมธุปิณฑิกสูตรนี้ได้แสดงถึงการดับทุกข์และการยุติการโต้แย้งโดยมีจุดสำคัญอยู่ที่การตัดกระแสของปฏิจจสมุปบาทโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับผัสสะเวทนาสัญญาและก็วิตก และก็ปะปะปะเอ่อแล้วก็ปะปัญจสัญญาก็คือส่วนแห่งสัญญาที่เป็นเครื่องเนิ่นช้านั่นเอง ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่บุคคลไม่หลงเพลิดเพลินและยึดถือในอารมณ์ที่มากระทบโดยเฉพาะที่เวทนาก็จะไม่เกิดการเนิ่นช้าก็คือปะปะปะ ปะปัญจะ อันเป็นรากเหง้าของกิเลสอนุสัยทั้งปวงและเป็นการเข้าถึงความหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ด้วย นี่ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่หยิบยกมาพูดคุยกับคุณผู้ชม ในคลิปหน้าในพระสูตรหน้าจะคุยเรื่องวิตกสองพระสูตรด้วยกัน เป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับความคิดการควบคุมความคิดได้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่สำคัญในการปฏิบัติด้วยก็คือเท เทวทาวิตกะสูตรวิตกสองแล้วก็ นะวิตกะสันนิธานสูตรก็คือการควบคุมความคิดห้าประการ ที่จะนำมาแบ่งในวันหน้าต่อไป ก็พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาหยุดหนึ่งวันนะ มาก่อนจากกัน นะเราเอง มาเจริญสติ ทำสติให้ปรากฏทำจิตให้ตั้งมั่น ด้วยการเจริญอานาปานสติอยู่กับจิต นะอยู่กับลมหายใจอาศัยสติกำหนดนะเพียงแค่ระลึกรู้ ว่าลมหายใจมีอยู่สักหนึ่งนาทีเริ่มได้เลยครับ วันละนิดวันละหน่อย ทำให้จิตตั้งมั่นนะแค่ลัดนิ้วมือเดียวก็เป็นประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ก็อนุโมทนาสาธุครับ นะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่มารับชมมารับฟังอนุโมทนาบุญกับคุณรัตนะคุณสุจินต์ที่โอนตังมาร่วมรายการและก็มาสนับสนุนทุกช่องทางอนุโมทนาสาธุ กับคุณจอยสุภาพรคุณรัตกุลคุณศักดินันท์คุณศิลป์คุณพิมลคุณหญิงคุณจ๋าและก็คุณศักดินานคุณ สุกัญญาครับและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปก็ให้ได้บุญได้กุศลขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในทางใดทางหนึ่งก็ให้ได้อริยทรัพย์ศรัทธาสินิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสขะศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาและที่สำคัญวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ละอกุศลเจริญกุศลทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าก็ขอให้ทุกท่านได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้ทุกท่านเถิดสาธุครับ